สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท้องปลายทุกผู้ทุกคนทั้งหลายเมื่อนี้ผมพามาอันนั้นไหมครับเพราะว่าเห็นหมาอีหยังบุ แปลกๆครับผมนึกว่าสมโอมันมาถึงสมโอครับ ดูครับหน่วยมัน เปิด หน่วยบักใหญ่ครับ บ่ฮู้ว่ากินได้บ่ผู้ใดฮู้ว่ามันกินได้ คอมเมนต์มาให้ได้ครับเด้อผู้ใดคอมเมนต์ ได้ ครับหน่วยจังซี่แล้วครับ นะครับ โอ้ต้น ต้นต่ำๆต้นเตี้ยๆแต่ว่าหน่วยหยังบุนี่ ดูนะครับพุ่นนะ หน่วยมันดู สิว่าสาระกะ บ่แม่น ดูครับ ดูนะครับ นี่ครับหมากมัน ป๊าดโถ่ โอ้บัดแรกของมาเนาะบักส้มโอใหญ่ ที่ได้มันบ่แม่นบักส้มโอครับแต่บ่ฮู้ว่าหมากอิหยัง อ้วนน่ะป๊าดโถ่ หมากดกความครับ เบิ่งไกลครับ โอ้โห ท่านกินได้เป็นผลไม้ชนิดที่หน่วยบักใหญ่เลยครับ หน่วยสุกมัน นี่ครับหน่วยสุก มึงดูครับ ไม่รู้ว่ามันกินได้บ่ได้ มันแข็งๆไหม
มากะโกเหรอ
ดีดเบิ่ง โอ้ดีดเบิ่ง นี่ฟังเสียงครับมาอือเถอะ นี่ ผู้ใดรู้ว่าต้นนี้มันเป็นต้นนี้หยังก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเด้อ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับผมก็เพิ่งมาเห็น ผมก็บ่เคยเห็นนี่กัน ดู นะ บุกเข้ามา ดูครับนะ เห็นแปลกครับนายพลปะทูก็เลยเอามาลงให้เบิ่งครับ ดูนะครับ แปลกๆครับผมของแปลกๆ เมื่อวันนี้ก็ขอโทษนะครับเพราะว่า บ่ได้เอาขาตั้งมานะครับ ขาจับกล้องบ่ได้เอามา อืม แปลกมากแปลกมากครับ มีดอกนะครับ ดูผลโลนมันครับ <coughs> นี่ เปิดแข็ง โอ้โห ก็ คล้ายๆปากน้ำเต้าของโมแมนครับ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ เฮ็ดไว้ให้คนสงสัยจักหน่อยครับให้ ผู้ชมเพิ่นสงสัยจักหน่อย ผมก็บ่รู้คือกันว่าหมากหยัง เขามีอะไรได้เด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อช่องมาในผลประตู มื้อนี้ก็ผมขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ